อนยอนนะคะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AjummasCH Channel นะคะ อยู่กับ Onmyoji กันอีกแล้วนะ เออ หลังจากที่ไม่ได้เปิดยันมานานมาก เพราะว่าหยุดไม่ถึงว่าเซิร์ฟเวอร์มันไม่อัปเดตอะไรเข้ามาเลยนะคะ เพราะว่าเซิร์ฟแม่มันเป็นตัวใหม่ collab ตัวใหม่ collab collab อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีแต่ collab ซึ่ง collab มันไม่เข้าเซิร์ฟเรา มันก็ต้องหาอะไรมาคั่นนะคะ เออ ซึ่งก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างอ่อมนะ มาแล้วนะคะกับ เอส พี พ่อปู่ Ebisu นะคะ ตัวนี้ อืม skill ก็ไม่พูดดีกว่าไม่มีเอาเป็นว่าเราก็ไปเปิดดีกว่านะคะ <laughs> อันนี้มีแจกที่อ่าซูซาบิด้วยนะคะ จากเรื่องอ่าสงครามนะคะ ระหว่างเกมนะ ก็แจกชดเชยมาเลย เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ของเรานะคะ ที่ได้มาก็อย่าลืมมารับนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเดือนห้าเท่านั้นนะ แล้วก็รับโชว์ไปเลยหรือเปล่าเรื่องนี้นี่เออ ได้ตัวด้วยไหม ได้แค่ skin เหรอ <laughs> skin ทองเหรอ อ่ะนี่ thank you for your support Onmyoji originally นะคะ เออ ขอบคุณสำหรับการ support องเมลจริงๆ ที่จริงเหรอ ที่เป็นแบบของจริงเหรอ ไม่มีทำไมมันมี Onmyoji ปลอมด้วยเหรอ <laughs> แรงมากเออ Onmyoji ปลอมมาสั้นนะคะประมาณนั้นเออปาไปเปิดยันกันดีกว่านะคะ กับลุงไม่ไม่เยอะก็เลยเหมือนเดิมนะคะ rate ทุกๆหกสิบใบนะคะ คุณจะได้ เอส พี นะคะ เอ เอส อาร์ แน่นอน แต่ว่าจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ต้องมาลุ้นดูนะคะ สี่สิบใบก็มีให้หนึ่งนะ สี่สิบใบมีโอกาสออกตัวใหม่ด้วยนะพ่อปู่ก็มีโอกาสออกนะ ประมาณนี้เนาะ rate ก็เหมือนเดิมนั่นแหละนะ การันตี เอ เอส อาร์ ครบจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะมาเริ่มกันเลยที่สิบโลแรกจะได้หรือเปล่าเรื่องนี้ธรรมเนียมเปิดด้วยหวนๆอยู่แล้วนะคะ เออต้องเปิดหาตัวที่สองตรงนี้ เอามาทำไมตัวที่สอง อุ้ยโหลดโหลดโหลดอะไรอ่ะ โอ้ตายจันอุ้ยตัวที่สอง เอามาทำไม อุ้ยแล้วภาพมันเฮดดีจังเลย อุ้ยมีเสียงด้วยปกติปกติ
私が探していた月明かりは最初からここにあった。
มันไม่มีเสียง เดี๋ยวตายจัน อันนี้ได้จากสี่สิบใบนะทุกคน มันชัดจังวะ คือมันชัดเกินเหมือนไม่ใช่แบบว่าไม่ใช่ช่องเราช่องเรามันต้องหนึ่งสี่สี่พีนะเออ โอ้ยอินโมปันปัน นี่
愛してい
ทำไมมันชัดจังอ่ะ มันเฮ็ดดีเนาะอุ้ยทำไมมันเฮ็ดดีอย่างงี้อ่ะ ไม่คุ้นเลยอ่ะ
お主ら
ปกติมันหนึ่งสี่สี่นะ อ้ายขอบคุณค่ะคุณทอ โอ้ไม่โหลดหรอไม่โหลดก็แสดงว่าอ๋อโกเซน ต้องโหลดใช่ไหมของฉันน่าจะโหลดนะ นี่คือโหลดนี่คือเราไม่ต้องลุ้นละละฉันว่านะ
山の主だ。
ทำไมไม่มาสองตัวสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วโหลดโหลดใช่ไหมสิบสี่ไม่ใช่ปะใช่หรอ โอ้ กี่จิกใหญ่อันเนี้ย ทำไมมันชัดอ่ะ ฉันงงมากกับว่าทำไมมันเฮ็ดดีจัง
地位ももはや必要ない。
ยังไงไปแบบมิสแกรนเกินแกนเลยกระเทย
月海より帰還したただの虚像。
อะไรวะทำไมมันชัดจังมีเสียงด้วยไม่ใช่ อัพมาใหม่เหรอเนี่ย ไม่โหลดอีกแล้ว โอ้โอนี้ เอ พี หลุดอีกแล้ว สามตัวแล้วปะเนี่ย สี่ ใช่ไหม หลุดอีกแล้วมันไม่หลุดสิบแปดเปอร์เซ็นต์บ้าแล้วปะเนี่ย แล้วสิบสี่อุ้ยตัวเดิมปะเนี่ย ว้ายนี่ไงเอ้ย the one and only G I M D the one and only มันแรงเกินมัน เอช ดี เกินปะเนี่ยมันมันมีเสียงด้วยปกติตัวใหม่ไม่มีเสียงนี่ เลิศเกินลุงนะคะ SP Drawing Ebisu อ้าว แต่ว่าในเพจเขียนว่า Retainer Ebisu สรุปหล่อนจะชื่ออะไร Ebisu เรื่องนี้ ทำไมชื่อไม่เหมือนกันสักช่องทางเลย งงมากเดี๋ยวไปดูในสารานุกรมรมทูตก่อนเอาชื่อนี้เหรอทำไมเพจมันใช้ Retainer วะ แต่ก็เลยใช้ชื่อไร Retainer ตามเนี่ยเห็นไหมหน่อย จบจบแตกแตก สองร้อยสามสิบออกก่อนนะเนี่ย เก็บละเก็บได้ยี่สิบห้าละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เสียไปก็สองร้อยสามสิบ สามอยู่ก็เป็นสาย support เอ พี นะคะตัว เอ พี ก็ ถ้าจะให้พูดก็ ไม่ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะเก็บถ้าคนเพชรน้อยก็เก็บหยกไปเปิดไอ้พวก เอ เอส อาร์ ดีกว่าเพราะว่าเกมนี้ให้ความสำคัญกับตัว เอ เอส อาร์ เพราะว่าถ้าตัว เอ เอส อาร์ ครบเราจะได้ rate พิเศษนะคะเออ เอ พี ก็ ก็ ก็ถ้ามีใจก็เก็บก็ดีนะคะ ตัวไม่ได้ขนาดนั้นนะคะมันไม่ได้พลิก meta มากนะฉันว่าหรือเปล่า แปลกๆนะตัวมันแปลกๆอ่ะ นั่นแหละก็ ประมาณนี้จ้าเร็วร้อยสิบห้าก็เร็วอยู่เนี่ยเร็วกลางๆไม่ช้ามาก โอเคก็เราเสียไปสองร้อยสามสิบโลนะคะ ก็แอบจุกอยู่แอบมาก่อนก็ดีนะแตกออกก่อนเยอะก่อนหกสิบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สรุป ใครเปิดก็โชคดีนะคะห่างหายไปนานนะก็รอดูตัวใหม่จะเป็นอะไรคิดว่าน่าจะเป็น เอ เอส อาร์ นะแต่ก็ยังไม่มีประกาศอะไรเพราะว่าเซิร์ฟแม่ก็ยังเป็น collab อยู่นะ collab ในนักหนาขยันจริง แล้วอีพวกโจรสลัดมันออกมาหมดแล้วหรออีปลาหมึกกล้วยเอ่ยปลาหมึกไข่เอ่ยอีเสนาธิการนักบัญชีอะไรก็ยังไม่ออกมาเลย หน่อยแล้วหายไปไหนหมดทีมทะเลคือทิ้งแล้วหรอ แล้วเมื่อไหร่จะเข้าในเรื่องต่ออย่าทิ้งขว้างเวอร์ธรรมทุลีโดนเข้าคุกไปละ มีแต่พี่ทากิคนเดียวที่รอดนะคะอีหมึกกล้วยมันไปไหนวะ มันไม่เอามาขายก็งงอยู่นะ ประมาณนี้นะจ๊ะใครเปิดก็โชคดีนะจ๊ะขอให้ลุงนำเหลียงโชคลาภให้ทุกคนนะจ๊ะ